สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บคนเดิมนะคะ วันนี้นาวกลับมาแล้วเนาะเมื่อวานนี้ติดภารกิจที่ทำงานนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันสิ้นเดือนนะคะ งานก็จะค่อนข้างเยอะเลิกงานดึกมานะคะ ก็เลยทำเสื้อผ้าให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ไม่ทันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสำหรับ EP ที่ 46 นาวมีเสื้อสาวอวบมาให้ชมกันนะคะ เพียงรายการละ 50 บาทนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมเสื้อตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ตัวที่1นะคะ ตัวนี้ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL ค่ะ รอบอก 46 48 ความยาว 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ แขนจะเป็นประมาณนี้นะคะ แขน เนาะรอบอก 46 48 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีนะคะ ตรงเอวตรงนี้นะคะจะสามารถรูดปรับได้นะคะ ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ จะเป็นประมาณนี้เนาะใครที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่1นะคะ ตัวนี้เป็นรายการที่1ค่ะ ตัวต่อไปนะคะเป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2นะคะ ตัวนี้ รอบอกนะคะไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ 2XL ค่ะ รอบอก 50 52 ความยาว 29 นะคะ เป็นผ้าเลยอนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้สวยมากเลยนะคะ ใครที่ชอบตัวนี้นะคะ รับตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่2นะคะ ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3ตัวนี้รอบอก 50 52 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ค่ะ ขอโทษค่ะ ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ 2XL ค่ะ รอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ความยาว 28 เป็นผ้าเลยอนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ แขนจะเป็นแบบนี้นะคะ แขนเป็นแขนแบบนี้นะคะ เนาะตำหนิจะมีตรงนี้นะคะเราคาดว่าน่าจะเป็นมีเชือกนะคะ แต่ว่าเขาตัดออกนะคะ มีการตัดเชือกตรงนี้ออก แต่ว่าตำหนินี่คือสวยนะ ขอคนที่รับได้นะคะ ไม่น่าเกลียดนะคะ ตัวนี้ ถ้าใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3ผ้าไม่หนานะคะ ตัวนี้ผ้าใส่สบาย ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นรายการที่4รายการที่4ค่ะ ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ XL ค่ะ รอบอก 44 46 ความยาว 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ กระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มีเสื้อเนื้อผ้าจะเป็นประมาณเหมือนคล้ายๆยีนซีดๆนะคะ สีซีดๆนิดนึงนะ แขนจะเป็นแบบนี้นะคะ แขนเป็นแบบนี้เนาะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลย รายการที่4นะคะ รายการที่4ตัวต่อไปค่ะ เป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5รอบอก 50 52 ความยาว 28 เป็นผ้าเลยอนค่ะ รอบอก 50 52 ยาว 28 เป็นผ้าเลยอนนะคะ ตรงด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ จะเป็นเหมือนผ้าแบบว่าเขาทับกันอย่างนี้นะลูกค้า นี่นะคะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็เอวเขาจะมีเป็นยางยืดนะ เป็นเอวจ้ำนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงคอนะคะ จะมีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตรงคออะโชว์ตรงคอด้วยนะคะ ก็แขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ แขนจ้ำเหมือนกันนะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าใครชอบพิมพ์มาได้เลยรายการที่5นะ50 52ยาว28ผ้าเลยอนนะคะสวยค่ะตัวนี้สวย ใส่ทำงานได้ใส่เป็นทางการได้นะคะใส่อยู่บ้านใส่เที่ยวได้หมดอ่ะ ตัวต่อไปค่ะรายการที่6รายการที่6ตัวนี้เป็นเสื้อตัวยาวนะคะเสื้อตัวยาวรอบอกจะอยู่ที่40 42ยาว36ค่ะมันเป็นผ้าอโกดอนนะมันน่าจะเป็นผ้าอะไรอะลูกค้าชื่อภาษาอังกฤษผ้าฝ้ายหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะเนี่ยเป็นลายสกอตแบบนี้นะคะรอบอก40 42ยาว36ค่ะไซส์ตามเสื้อเขาจะเป็นไซส์ S นะเป็น S สาวอวบนะคะคุณลูกค้ารอบอกอยู่ที่40 42ยาว36ค่ะใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยรายการที่6นะคะแขนก็จะเป็นแบบนี้นะตัวนี้สวยนะเสื้อตัวยาวนะเดี๋ยวนางลองเทียบให้ดู ไซส์เท่านางน่าจะใส่ได้นะนี่ นะคะเลยเข่าไปนิดนึงนะตัวนี้สวยอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นรายการที่6นะคะตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปเป็นรายการที่7รายการที่7ค่ะตัวนี้เป็นของคาโต้ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ค่ะ ไซส์ XL นะคะรอบอกอยู่ที่46 48ยาว27เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะใครที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่7ค่ะรายการที่7ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8ตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าเป็นแบบนี้เอาเดี๋ยวไม่ค่อยสวยเนาะ แขวนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อะด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะแขวนไม่งามอ่ะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ตัวแขนจะเป็นประมาณนี้นะคะแขนน้องจะเป็นประมาณนี้ค่ะ นะคะ ตัวนี้นะคะไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ L ไซส์ L เป็นผ้าโพลีผสมผ้าเลยอนนะคะรอบอกจะอยู่ที่44 46ยาว29ค่ะเป็นผ้าโพลีผสมเลยอนนะคะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8สีเขียวสดใส ตัวต่อไปค่ะสีดำนะคะเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9ไซส์ตามเสื้อจะเป็นไซส์ L ค่ะรอบอกจะอยู่ได้46ถึง48ใส่ได้นะคะความยาว26เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะก็ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงแขนเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะแขน นะคะใครที่ชอบตัวนี้นะคะก็พิมพ์มาได้เลยรายการที่9นะคะ ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปเป็นรายการที่10รายการที่10นะคะตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะลูกค้าตัวนี้เป็นรายการที่10นะคะตัวนี้สวยมากตัวนี้เราขอปล่อยอยู่ที่80บาทนะคะรอบอกจะอยู่ที่46 48ความยาว31เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์เป็นผ้าคล้ายๆผ้ามัดย้อมนะจริงๆอาจจะเก็บไว้ใส่เองแล้วนะแต่ว่ามันใหญ่ไปใส่ไม่ได้คุณลูกค้าก็เลยต้องเอามาปล่อยนะเนี่ยตัวนี้นะคะดูแขนสวยมากนะคะแล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะแนวสไตล์แบบว่าวินเทจนะใครที่ชอบแบบว่าเป็นตีดๆแนวๆหน่อยเนี่ยตัวนี้เลยสวยมากเราชอบมากดู แต่น้าใส่ไม่ได้ นี่นะคะ ตัวนี้ถ้าใครรับตัวนี้พิมพ์มาได้เลยนะ รายการที่ 10 นะคะ รายการละ 80 บาทนะคะ รอบอก 46 48 ความยาว 31 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ นี่เนาะสวยจริงๆ ตัวนี้สวยจริงๆค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นตัวที่แม่ค้าใส่นะคะ รอบอกจะอยู่ที่เท่าไหร่นะจำไม่ได้แป๊บนึงนะคะ คุณลูกค้า ขอดูก่อน รอบอก 42 44 ยาว 29 ค่ะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ รอบอก 42 44 ยาว 29 เป็นผ้าคอตตอน ด้านหน้าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะนี่ยังใส่ได้อีกนะด้านหน้า ก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ตัวแม่ค้าเองนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 38 40 ประมาณนี้นะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ใส่ออกมานะคะเนาะแต่ไซส์ตามเสื้อก็จะเป็น 42 44 ใส่ได้นะคะ ความยาวประมาณ 27 นะคะ ความยาว 27 เนาะแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีปกตกแต่งด้วยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นเลื่อมๆนะคะ ตรงนี้สวยมันคล้ายๆผ้าเหนือเลยนะ สวยมากเลยนะคะ ใครรับตัวนี้นะคะ F เสื้อแม่ค้ามาได้เลยนะ ตัวนี้ก็ 50 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นสินค้าลดราคานะคะ ตัวนี้เราปล่อยอยู่ที่ตัวละ 20 บาท เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อน้องเขาไปเลยอ่ะ ตัวแรกค่ะ ตัวนี้รอบอก 52 54 ค่ะ 52 54 ตัวนี้ถ้ารับนะคะ พิมพ์มาได้เลยเป็นสีฟ้านะ พิมพ์สีฟ้านะ ตัวนี้เอาไป 20 บาท สีฟ้า 20 สีฟ้า 20 ตัวต่อไปนะคะ รอบอก 46 48 ยาว 29 ค่ะ ตัวนี้ก็ไป 20 บาทนะคะ ใครรับตัวนี้พิมพ์ชมพูมานะคะ ชมพู ตัวต่อไปตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ตัวนี้นะคะ รอบอก 50 52 ยาว 27 เป็นผ้าคอตตอนนะคะ ใครที่รับตัวนี้ก็พิมพ์มาได้เลย พิมพ์ว่าลายนะคะ พิมพ์ว่าลาย เอาไป 20 บาทนะคะ ลายเอาไป 20 บาทนะ สวยนะคะ ตอนนี้เราเป็นสินค้าที่เอามาลดราคานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าชอบตัวไหนรายการละ 20 มี 3 ตัวนะ ตัวหนึ่งสีฟ้านะคะ ชมพูนะคะ แล้วก็ลายค่ะ ส่วนลายการละ 80 มี 1 ตัวนะคะ เป็นผ้ามัดย้อมนะ ลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ สามารถแจ้งชื่อตามที่นาวบอกเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้ารายละเอียดการสั่งสินค้านาวจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนสินค้าตัวไหนที่ขายไปแล้วค่ะ นาวจะระบุรายละเอียดไว้ใต้คลิปเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณลูกค้าตรวจสอบใต้คลิปก่อน แล้วก็ค่อยติดต่อมาได้นะคะ รายละเอียดการสั่งสินค้า ติดต่อผ่านคลิปผ่านลิงก์ได้เลยลิงก์ที่กดเข้าไปนะคะ ใต้คลิปนี้นะคะ จะระบุเป็นจะติดต่อได้ผ่านไลน์หรือว่าผ่านเพจมะนาวแซ่บนะคะ คุณลูกค้าชอบตัวไหนแจ้งเป็นตัวเลขมาได้ แล้วก็แจ้งเป็นชื่อที่นาวบอกมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มีสินค้าให้ชมเพียงเท่านี้ แล้วก็นาวลืมอะไรอีก อ๋อไม่ได้พูดวันเดียวนี่คือลืมไปเลยนะนาวลืมบอกค่าส่งนะคะ ตรงนี้ค่าส่งนะคะ จะอยู่ที่ 40 บาทในกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินนะคะ แล้วก็กรณีที่เก็บปลายทางค่ะ ค่าส่งเหมาๆนะคะ ไม่ใช่เหมาๆสิค่าส่งเริ่มต้นจะอยู่ที่ 50 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าน้ำหนักมันเกินนะคะนาวขออนุญาตบวกเพิ่มอีก 10 บาทนะคะ 20 บาทอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่แบบเมืองท่องเที่ยวห่างไกลอย่างเงี้ยเขาจะบวกเพิ่มอีก 50 บาทนะคะ เพราะว่าการขนส่งของนาวหรือว่าเก็บปลายทางของนาวเนี่ยมันจะเป็นผ่านแฟลชนะคะ คุณลูกค้า แต่โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะไม่เกิน 50 บาทนะคะคุณลูกค้าไม่เกิน 50 นะ แต่ถ้าราคาเกินก็จะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เสื้อผ้าร้านมะนาวแซ่บทุกตัวเป็นเสื้อมือสองนะคะ ผ่านการซักรีดแล้วโดยมะนาวนะคะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้นะคะในเรื่องในส่วนของผ้ามือสองเนาะมันก็จะย่อมมีตำหนิมีรอยมีอะไรอย่างนี้นะ ขอลูกค้าที่รับได้จริงๆเนาะนาวพยายามแจ้งตำหนิทุกจุดนะคะสำหรับวันนี้เนาะเราคิดไม่ออกแล้วเบลอมาก ขอให้ลูกค้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมะนาวแซ่บด้วย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะคะ เพราะว่าเผื่อนาลงคลิปนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการติดตามจะได้เอฟทันลูกค้าคนอื่นๆทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมะนาวแซ่บนะคะ สวัสดีค่ะ